สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และพี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2020 นะครับหัวข้อ คำ กำชับอันมีคุณค่า พี่น้องครับผมเองขอทวนพระคำของพระเจ้า นะครับนะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเพื่อต่อเนื่องสู่วันนี้หัวข้อจงดำเนินชีวิตที่ดี1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ12ถึงข้อ22ครับ อาจารย์เปาโลให้คำแนะนำที่ พี่น้องคริสเตียนชาวเทสะโลนิกาจะมีชีวิตคริสเตียนที่ดีไว้10ประการ ตั้งแต่ข้อ12ถึงข้อ22ในการที่พวกเขาจะเสริมสร้างคริสตจักรให้เข้มแข็งขึ้น ประการแรกเลยครับท่านแนะนำว่า 1. จงนับถือคนที่เป็นผู้ปกครองท่าน 2. จงใส่ใจให้คำแนะนำแก่คนที่มีปัญหาและให้อดทนต่อกันและกัน 3. อย่าทำชั่วตอบแทนการชั่วจงให้อภัยและมุ่งแสวงการทำดีต่อกันและกัน โดยเฉพาะยิ่งกับคนที่เป็นคริสเตียนและก็ไม่เป็นคริสเตียนนะครับประการที่ 4 จงชื่นบานอยู่เสมอประการที่ 5 จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอประการที่ 6 จงขอบพระคุณในทุกกรณีประการที่ 7 อย่าขัดขวางพระวิญญาณประการที่ 8 อย่าดูหมิ่นถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะประการที่ 9 จงพิสูจน์ทุกสิ่งสิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น และประการที่ 10 สุดท้ายนะครับจงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง พี่น้องครับเมื่ออาจารย์เปาโลจบคำสอนต่างๆเหล่านี้ก็มาถึง จุดที่ท่านจะเขียนคำลงท้ายนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้จึงอยู่ใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ23ถึงข้อ28ซึ่งจะเป็นตอนจบของพระธรรม1เทสะโลนิกานะครับ หัวข้อคำกำชับอันมีคุณค่าขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ ข้อ23ถึงข้อ28นะครับบอกว่าขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจดและทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมาพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเพื่อเราด้วยจงทักทายปราศัยพี่น้องด้วยการจูบอันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ท่านอ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องฟังทุกคน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พี่น้องครับ ผมขอทวนพระคำวันนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อจดจำและทำความเข้าใจนะครับ อาจารย์เปาโลได้ให้คำกำชับท้ายจดหมายที่มีคุณค่าต่อวิถีชีวิตคริสเตียน โทษครับ ต่อวิถีชีวิตคริสเตียนที่ดี1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ23ถึงข้อ28หัวข้อคือคำกำชับอันมีคุณค่า ประการแรกเลยครับ ท่านขอให้พระเจ้าทรงชำระท่าน ทรงชำระพวกท่าน นะครับ คือชาวคริสเตียนชาวเทสะโลนิกาให้บริสุทธิ์ ประการที่2พระองค์จะทรงทำให้สำเร็จในชีวิตของพวกเขา ประการที่3จงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วยนะครับ ประการที่4จงทักทายปราศัยพี่น้องด้วยการจูบอันบริสุทธิ์ ประการที่5ให้ท่านอ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องทุกคนฟัง ประการที่6ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์อยู่กับท่าน พี่น้องครับคำลงท้ายจดหมายโดยทั่วไปมักมี2แบบครับ คือจบด้วยถ้อยคำตามธรรมเนียม หรือจบด้วยถ้อยคำที่มีคุณค่ามากที่ผู้เขียนมีความรักห่วงใยต่อผู้รับจดหมาย ผมเชื่อครับว่าคำลงท้ายของอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นแบบหลังเนี่ยแหละครับ ก็คือ จากหัวใจของท่าน พี่น้องครับ เมื่ออาจารย์เปาโลนั้นมีความชื่นชมยินดีในชีวิตคริสเตียนที่จริงจังของพี่น้องชาวเทสะโลนิกา และด้วยความห่วงใยท่านจึงสรุปคำสอนของท่านเป็นดังคำกำชับด้วยความรักต่อพวกเขามี5ประการด้วยกันครับ ประการที่1ขอให้พระเจ้าทรงชำระท่านให้บริสุทธิ์ พี่น้องครับ อาจารย์เปาโลนั้นหนุนใจให้คริสเตียนเทสะโลนิกาซึ่งจริงจังกับเรื่องความหวังในการเสด็จมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าสิ่งสำคัญคือให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิจนถึงวันที่พวกเขารอคอยให้พระองค์เสด็จกลับมา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการศึกษาพระคำของพระเจ้านะครับ เมื่อเรารู้จักพระองค์ ผลที่เกิดไม่ใช่เรามีความรู้สูงขึ้น ไม่ใช่เพื่อเรารู้สึก รู้สิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่น แต่เรานำสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นมาดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์ ปราศจากตำหนิ คือมุ่งการใช้ชีวิตที่ไม่ยอมทำตามตัณหาที่อาจถูกมารกระพือให้เราไปทำ แต่ทำตามคำสอนและน้ำพระทัยของพระเจ้า เสมอๆ แต่พี่น้องครับ การรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์นั้นเราต้องพึ่งพิงพระเจ้าครับ ทำด้วยตัวเองไม่ได้แน่ๆครับ ดังนั้น อาจารย์เปาโลจึงอธิษฐานว่าขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด โอ้นี่เป็นหัวใจของความเป็นคริสเตียนเลยครับ เรานั้นแตกต่างจากผู้ที่ไม่เชื่อคือพระเจ้าผู้เดียวครับที่ทรงชำระบาปของเราได้ทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์จากบาปได้นี่เป็นทางรอดของเราด้วยคือผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปเราเท่านั้น อาจารย์เปาโลเน้นครับว่าพระเจ้าแห่งสันติสุขเพื่อสอนให้คริสเตียนเทสะโลนิกาใส่ใจชีวิตที่มีสันติสุขร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนและผู้ที่ไม่เชื่อรอบตัวพวกเขาที่มีบางคนครับมุ่งข่มเหงพวกเขาคือทำดีต่อคริสเตียนด้วยกันและทำดีต่อคนที่ไม่เป็นคริสเตียนที่ข่มเหงหรือไม่ได้ข่มเหงเขาก็ตามเพื่อในที่สุดเขาจะสามารถประกาศและนำคนเหล่านี้กลับใจมาเชื่อพระเจ้าได้พี่น้องครับ อาจารย์เปาโลนั้นกล่าวถึงความบริสุทธิ์ตั้งแต่ข้างในคือขอพระเจ้าทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนสิ่งนี้สำคัญมากครับที่เราจะเริ่มจากภายในจิตใจภายในจิตวิญญาณครับเพราะเมื่อข้างในเราได้รับการชำระ ให้บริสุทธิ์แล้วจิตใจหรือความคิดหรือท่าทีของเราที่อยู่ในทางของพระเจ้าก็จะส่งผลเป็นการกระทำความดีที่ออกมาจากน้ำใสใจจริงภายในของเรานะครับจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสด็จกลับมา นั่นหมายความว่าหรือบางทีอาจจะเป็นว่าจนกว่าเราจะตายจากไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่า ทิ้งพระเจ้าเพราะพระองค์จะไม่ทรงทิ้งท่านอย่างแน่นอน ประการที่สองครับพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จอาจารย์เปาโลให้เหตุผลว่าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นสัตย์ซื่อพระองค์ครับพระองค์ไม่รวนเรดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่1ข้อ6บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จเมื่อพระองค์เริ่มต้นการดีไว้ในชีวิตของเราแล้วพระองค์จะทรงกระทำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะมุ่งหน้ากระทำให้สำเร็จ โอ้ขอบคุณพระเจ้าคำสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกับเราเสมอของพระเยซูคริสต์นั้น จึงเต็มไปด้วยพระคุณและการช่วยเหลือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สอนและให้ปัญญาที่เตือนสติเราได้จากพระคำของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับ ประการที่3ครับท่านบอกว่าจงอธิษฐานเพื่อเราด้วยอาจารย์เปาโลนั้นไม่เคยลังเลที่จะถ่อมใจลงขอพี่น้องคริสเตียนที่ท่านเคยนำเขามารับเชื่ออธิษฐานเพื่อให้ท่านมีกำลังในการรับใช้และประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราทุกคนเป็นผู้เหมาะสมที่จะอธิษฐานเพื่อกันและกันครับขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เปาโลกำลังสอนสิ่งนี้ให้กับเราประการที่4ครับอาจารย์เปาโลบอกว่าจงทักทายปราศัยพี่น้องด้วยการจูบอันบริสุทธิ์นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่คริสเตียนในสมัยของท่านทักทายกันนะครับเป็นความสวยงามที่แสดงความรักต่อกันเมื่อพบหน้ากันคือจะเดินเข้าหากันและเอาแก้มชนกันนะครับเพราะเป็นการยากครับที่เราจะทักทายกันแบบนี้กับคนที่เราไม่ชอบ จริงไหมครับ ในวัฒนธรรมไทยเราใช้วิธีของเราก็คือการไหว้ทักทายนั่นคงจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราครับแต่ให้เราทำจากภายในจิตใจของเราอย่างแท้จริงนะครับ ประการที่5ครับให้ท่านอ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องทุกคนฟัง พี่น้องครับในยุคนั้นพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ยังไม่ได้รวบรวมครับจึงค่อนข้างขาดแคลนจดหมายของท่าน อาจารย์เปาโลจึงเป็นจดหมายที่มีคุณค่าสูงและให้กำลังในการดำเนินชีวิตที่ดีเพราะมาจากการดลใจของพระเจ้าให้ท่านอาจารย์เปาโลนั้นเขียนท่านจึงบัญชาโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าให้พวกเขาอ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องฟังทุกคนเลย ผมเห็นว่าพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องกระตุ้นการเติบโตของพี่น้องด้วยการสนับสนุนการอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์และหนังสือวรรณกรรมคริสเตียนที่ดีๆที่เหมาะสมกับความเชื่อของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้มีมากและก็ราคาไม่แพงแล้วนะครับคัดสรรสักหน่อยก็จะได้หนังสือที่เหมาะกับคริสตจักรของท่าน ที่สารธรรมเขื่อน Kaem Ling เราได้มีการเชิญชวนให้มีการอ่านพระคัมภีร์นะครับนะใน1เดือนนะครับนะ โดยอ่าน ทั้งหมดนะให้จบในพระคำพระกิตติคุณนะครับพี่น้องก็ตื่นเต้นแล้วก็อ่านกันนะครับในระดับหนึ่งซึ่งยังต้องสนับสนุนต่อไปครับแล้วเราก็ยังสอนยังมีการกระตุ้นกันครับให้มีการท่องจำข้อพระคัมภีร์ซึ่งก็จะมีการ จำแล้วก็มีการมาท่องให้กับคนหนึ่งที่จะตรวจให้คะแนนด้วยนะครับประการที่6ครับ ท่านขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์อยู่กับพี่น้องของชาวเทสโลนิกาเถิดนี่คงไม่ใช่คำพูดที่พูดเพื่ออำลาตามธรรมเนียมเท่านั้นสำหรับคริสเตียนชาวเทสโลนิกาที่เผชิญการข่มเหงครับ ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดนั้นมีความหมายจริงๆตามนั้นจริงๆครับพวกเขาจะเผชิญการข่มเหง ดูถูกจนถึงการกระทำรุนแรงต่อพวกเขาเมื่อไรก็ได้การขอให้พระคุณของพระเจ้ามีมากพอสำหรับทุกวันนั้นจึงเป็นคำหนุนใจที่ช่วยให้เข้มแข็งขึ้นครับ พี่น้องครับคำลงท้ายนี้คงไม่ใช่ถ้อยคำที่เขียนเพื่อให้จดหมายจบสวยงามแต่ให้คำแนะนำตักเตือนและวิงวอนพระเจ้าซึ่งเรานำมาใช้ในชีวิตจริงของเราได้นะครับเพราะอาจารย์เปาโลนั้นกลั่นจากใจของท่านเพื่อหนุนใจคริสเตียนเทสโลนิกาอย่างดีและหนุนใจเราที่จะใช้ชีวิตให้บริสุทธิ์จนถึงวันที่เราจะพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้านะครับผมมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2020 หัวข้อคำกำชับอันมีคุณค่า 1 เทสโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 23 ถึงข้อ 28 ครับคำถามแรกท่านคิดว่ายากไหมครับที่จะบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในชีวิต ทุกๆวันของเราเพราะอะไรครับ สิ่งนี้สร้างชีวิตคริสเตียนที่ดีให้เราได้อย่างไร ถ้าเราตั้งใจจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์และดำเนินจริงจังนะครับประการที่2ครับคำถามนี้บอกว่าการรักษาสิ่งดีในชีวิตไว้จนถึงวันตายนั้นยากหรือง่ายในชีวิตของท่านเพราะอะไรครับเราจะเสริมสร้างกันในเรื่องนี้อย่างไร พี่น้องครับอธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่อาจารย์เปาโลนั้นรักและห่วงใยพี่น้องชาวเทสโลนิกาและกลั่นความรู้สึกของท่านเขียนออกมาเป็นคำลงท้ายขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราด้วยเมื่อเราเจอหน้ากันให้เราอำลากันด้วยจิตใจแบบท่านอาจารย์เปาโลที่จะคิดถึงกันและกันและขอพระคุณของพระเจ้าที่จะอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง คือคนที่เรากำลังพูดคุยด้วยและจะจากไป จากกันในวันนั้นให้เรามีความจริงใจในการที่จะขอพระเจ้าคุ้มครองหรือขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเสริมกำลังอะไรก็ได้ที่เราพูดแต่ให้มันออกมาจากใจจริงของเราและขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะดำเนินชีวิตตามที่เราได้อวยพรคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันดังเช่นอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์จนถึงวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาหรือเราจากไปหาพระองค์ก็ให้เป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตของเราเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้จัดเตรียมพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา พระองค์สัญญาจะอยู่กับเราเสมอไปเป็นนิจขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยพวกข้าทั้งหลายตั้งใจมีชีวิตที่ดีตามนั้นและตั้งใจใช้คำอำลาของเรายังมีความหมายจริงๆต่อคนของเราต่อผู้นั้นที่เราได้พูดคุยด้วย ขอบคุณพระองค์เราทูลขอสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ เป็นสิ่งดีมากๆเลยที่เราจะอำลากันด้วยถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจ แต่ขอให้มันออกมาจากใจจริงของเรา และให้เป็นสิ่งที่ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ